ก๊อฟรีวิว 45 วิวันนี้จะมารีวิวเรื่อง Hard Feelings นะฮะวัยพุ่งพล่านเป็นหนังติด top 10 ตอนนี้ของ Netflix เลยแต่จะบอกว่าเดี๋ยวมาเล่ากันใน 45 วิแต่มาลุ้นโบนัสก่อนนะว่าจะได้เพิ่มหรือลดที่กี่วิกันแน่นะคะจากและสิ่งที่ได้คือเลข 6 ค่ะ เลข 6 เลข 6 และเราจะได้กันรีวิวเพิ่มหรือลด 1 2 3เฮ้ยโดนลบ 7 วิอีกแล้วอ่ะ ดูสิจาก 45 เหลือ 38 วิอีกแล้วครับท่าน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันฮะ แล้วบอกว่า Hard Feeling เลยครับเป็นหนังใหม่ใน Netflix นะฮะที่แบบว่าเราร่วมศึกษาได้ตรงตัวตรงใจมากติช่าเดอะเฟสที่คุณคิดซ้ายเลยนะผมโดยเฉพาะตัวเพลงนางเอกเนี่ยเขาเป็นคนซิงนะฮะแล้วก็เลยอยู่ดีครั้งหนึ่งเขาแบบว่าอยู่ดีเขาตัวจุดๆที่มีของเขาเขามาคุยกับตัวเขาเองได้นะซึ่งหนังน่าจะตีความถึงเรื่องของสิ่งในสมองหรือการคุยกับตัวเองแหละแล้วก็เรื่องของปัญหาครอบครัวต่างๆในเรื่องนี้สนุกมากๆเพลิดเพลินแล้วก็แอบไปเห็นตรงนั้นนิดนึงนิดนึงลองเลื่อนดูแล้วกันมันจะบอกว่าสนุกจริงๆครับผมต้องแนะนำให้ไปดูเหมาะกับหนังครอบครัวมากนะครับอยากจะคุยเรื่องเพื่อศึกษาในครอบครัวสามารถเอาเรื่องหนังเรื่องนี้ดูได้นะครับมาจากเยอรมันด้วยนะครับบอกว่าตัวอะไรก็แซ่บหล่อเวอร์